ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Brawl Stars อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเหรียญพลังแบบคนเดียวครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคือพี่คุรมะเขาเอ่อเหมือนเขาออนไลน์อยู่นะ แต่พี่เชิญไปเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมเข้านะครับ ก็ช่วยไม่ได้นะครับมาเอ่อไม่ได้ไม่ยอมเข้าสิเขาน่าจะออฟไลน์ไปแล้วแหละ เพราะว่าเขาน่าจะเล่นนานนะครับ แล้วเผลอเปิดทิ้งไว้ครับตอนออกเนาะ โอ้ สุดยอดไปเลย พี่เกลียดการเป็นหัวหน้าห้อง ออฟ เออ map นี้เหรอ พี่แบนตัวอะไรดีอ่ะ เป็น map ที่ พี่ควรแบนเบลนะ เพราะเบลมันตีแรงมากเนาะ อู้ฝั่งนู้นแบน TikTok เป็นอะไรกับ TikTok ปะเนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ย เหมือนเดิมครับเอ่อวันนี้นะเราก็จะเป็น เอ็ม วี พี ของน้องบล็อกนะครับ ไม่ใช่น้องหมีนะ พี่ไม่ใช้น้องหมีเนี่ย คือพี่ใช้บ่อยแล้วอะ เร็วสิเพื่อน สวย โอ้ ฝั่งนู้นดีกว่า โอ้โห แต่ละตัวฝั่งนู้นคือแบบ เฮ้ย บางไป เดี๋ยวเจอท่านบล็อกผู้นี้นี่ ใช้ skill จรวดพุ่งเลย โอ้โห ทุกคน คือตอนนี้ฝั่งนู้นบางมากนะ แต่ไม่มี skill กันทุกตัวเลย ดูทีมเราดิ โอ้โห น้ำตายาจีไหล พี่ไม่มั่นใจนะว่าฝั่งนู้นนั้นจะโหดแค่ไหนนะ เพราะมันอันตรายมาก มา จงเจอพลังจรวดของท่านโค ยามิโด ปัง คุ้มไหมวะเนี่ย โอ้ยเจ็บ เจ็บ เจ็บถึงซวง โอ้โห โอ้ เต็มหน้ากันเลย แตก ตายรัวๆเลยครับ โอ้โห ตายกันรัวๆเลย พี่ไม่รอดอีกแล้ว โอ้ยจะบ้าตาย โอ้อันนี้มันทีมพี่เราวะเนี่ย เอ้า ยังไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเลย พี่จะไม่ไหวแล้วนะ อืม เพอเสียอันติไปแล้ว มาดิ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เอื้อ แพ้ละ เราแพ้ละ แค่เห็นชะตาเราก็รู้แล้วว่าเราแพ้ มันจบแล้วอ่ะ คือฝั่งนู้นตีกันแรงมากเลยนะ ฝั่งเรานี่คือแบบไม่แรงเลยอะแต่ละตัวนี่ คือแบบบางบางบางไม่แรงนะครับยกเป็นพี่นะ พี่บางแต่แรงเฮ้ยไอ้บ้า โอ้โหเรื่องมันเหลือแค่นั้นเองเพื่อน
To the boombox groove.
โอ้โอ้จะบ้าตายกับเพื่อนแบบนี้ เรายังไม่ได้สักดาวเลย ใช่ไหมวะ เราได้แล้ว ได้แค่เจ็ดดาวฝั่งนู้นได้สี่สิบ เจ็ดห้าสามห้าเองอ่ะ ปัง โอ้ เราจะฆ่ามันได้มั้งไหม มันจบแล้ว พี่จะบ้าตายกับเพื่อนแบบนี้ เอ้ยน้ำตาจะไหลมาครับ รอบที่สองครับ ได้เวลาตายแล้วครับ ไปเลยไปไปไปเจอ snipe แน่รอบเนี้ยหน่วย snipe มาครับรอบนี้ รอบนี้กูไม่ไหวด้วยนะ ฆ่าเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันสวย บล็อกเองห้ามตาย ตัวอื่นตายได้ เองห้ามตายอ้า
You got skills.
มันมาแล้ว บล็อกพระเอกอ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคันพระเอก โอ้ fuck เชีย เฉียบ ป๊ะ โอ้โหอุตส่าห์ยิงโดน
I was lagging.
แม่งเอ้ย เต็มหน้ามาได้เวลาเจอ snipe หน่วย snipe ขั้นเทพ ปัง sniper รู้จักเปล่าหน่วย sniper รู้จักเปล่า
You got skills.
โอ้ยถ้ามันไม่โดนอ่ะ
Go time.
มา sniper คนสุดท้ายแล้วมา ไปเฮ้ยพี่แหลก โอ้เสียของฟรีเลยอ่ะ อ้าเต็มหน้าเลยสองคนนะเออ
Gotta get that loot.
เฮ้ยผมอยากจะบาตาย เออเออเออ
Skills.
มันจบแล้ว พี่โดนลดแรงแน่ โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย
Move to the boombox.
อ้า
The box goes boom.
ได้สิบสองฝั่งนู้นได้สี่สิบเอ็ด มันไส้วะมันไส้มันไส้โอ้อะไรวะ อ้าวไม่นะสวย ฆ่ามันได้หนึ่งตัว ฆ่าอีกหนึ่งตัวให้ได้ดิไอ้สไปร์อะ โอ้แพ้แพ้แพ้ ยี่สิบหกต่อห้าสิบเอ็ดเกือบครึ่งอะ คือถ้าฝั่งนู้นฆ่าสองนี่ครึ่งอะเราลดแรงครับจบละ
Let's go get him.
มันจบแล้วน้ำตาจีไหล โอ้ พี่ว่านะพี่ใช้นิตาดีกว่า พี่ต้องพึ่งพลังของน้องหมีอีกแล้วอะ ฮะพี่เป็นคนแบกอีกแล้วเหรอ นี่มันการเป็นหัวหน้านี่มันแย่ขนาดนี้พี่เพิ่งรู้ แบบนี้เนี่ยพี่คงจะต้องแบนน้องแฟงนะ ฝั่งน้องแบนบัสนะเออจริงด้วยว่ะ พี่ต้องกดหลอกคนอื่นนะครับเพราะพี่จะใช้เชลีเนาะประมาณนั้นนะ มาสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งอะโบโคเหรอ อย่าเลือกน้องหมีแล้วนะ โอ้ตายแล้ว ฝั่งนู้นขอเวลเก้าสักตัวได้ปะ โอ้ยสิบหมดเลยฝั่งนู้นมีบางบางเท่านั้นนะครับยกเว้นโบโคแต่ว่าเขาตีแรงมากเลย เฮ้ย ลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนโอ้ยเปลี่ยนทันโอ้ใจจะวาย คือพี่ไม่ได้พี่ลืมเปลี่ยนนะเพราะว่าพี่กะว่าพี่จะเอาไปตีบอส แต่พี่เปลี่ยนทันแล้วไม่เป็นไร
Hello, hello, hello.
สวย โอ้กูจะตายแล้ว พี่ตาย โดนยิงอัดมุมนะฮะเอ้าเข้าได้ไงอ่ะ งงว่ะ
Hello, hello, hello.
อ้อเต็มหน้าเลย ไม่รอดครับ รอบนี้ไม่มีอภินิหารอะไรทั้งนั้น อ้ายรอบนี้ไม่มีอภินิหารอีด อภินิหารอะไรของแกกระจอก อ้า โอ้อุตส่าห์อัญเชิญน้องหมี ตบมัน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  เข้าไหม ไม่เข้า โอ้โอโอ้โอมันมาแล้ว มันมาแล้ว อ้า โลซ่าโลซ่าลาโซ่ เอาวอนออกไปเออรอด <laughs> เลือดเหลือยี่สิบเก้าได้ไงวะ ข้าขออัญเชิญสแตนน้องหมี จัดการมาสแตนอย่าเร่ ไปตื้บมันเลยสแตน ยาเรยาเรปัง ตัวแตก เอาดิ ข้าขออัญเชิญสแตน น้องหมียังไงล่ะ เออพอพี่ใช้น้องหมีพี่ชนะรัวๆเลย มา แตนน้องหมี
Hello, hello, hello.
จงเจอสแตนน้องหมี สตีน้องแมน สแตนน้องหมี ว้าย ไม่รอดไปแล้วหนึ่ง ไอ้ข้าน่ะไม่ให้เจ้าหรอกนะยาเรยาเรยาเรอ้าตายเหรอ โอ้ยข้าขออัญเชิญความแหลกแบบนี้
Hello, hello, hello.
อ๋อไม่นะแหลกเกินจะทน โอ้ my god เออ โอ้ โอ้เพื่อนเราเก็บเรียบเลยอะน่าจะยิงเข้านะ โอเค หนึ่งศูนย์ครับถ้าเราชนะอีกรอบหนึ่งใสๆครับ
Hello, hello, hello.
สวารุโดยาเร ยาเรยาเรอ้า เข้า <laughs> easy easy ว่ะ เอ้พี่มี quest อะไรปะพี่ก็ไม่มี quest นะ อ๋อไอชนะการต่อสู้ได้ห้าสิบครั้งเนาะ ใน quest ของไอเนี่ย ลีแห่งพลังนะครับเราจะได้สิทธิ์ซื้อ ตัวละครใหม่ เป็น skin อะ skin ตัวละครใหม่ โอเค เฮ้ยพี่เป็นหัวหน้าอีกแล้วเหรอพี่รู้เลยคลิปนี้จะชื่ออะไร พี่จะแบนโคครับเพราะโคมันโกงนะครับโกงมากเลย โคมอ้าว <laughs> ไม่นะนิตา เอาแล้วงานหยาบแล้ว ทุกคนไม่รู้สินะว่าพี่จะใช้อะไรเนี่ย อ้า <laughs> อ้าเพื่อน ทำไมเองชั่วร้ายอย่างนี้ พี่ใช้ตัวละครอะไรดี ตายแล้วเพื่อนแย่งตัวละครเราหมดเลยอะ บีบีแล้วกันเนาะ โอ้ย หรือจะให้เราใช้เจ้านี่ พี่ว่าพี่ใช้เชนลีดีไหมไม่อะแต่เชนลีมันต่อต้านอะไรได้ไม่มาก เร็วสิเพื่อน นิโคเหรอ อ้าวนี่มันทีมพลังเวลแปดนี่หว่า โอ้โอทีมพลังเวลแปดเหรอเนี่ย ก็ดีเหมือนกันนะแต่เพื่อนแย่งตัวละครเราไปใช้อ่ะ แต่ถ้าเทียบพลังแล้วฝั่งหนูพลังมากกว่าเราตั้งสองอันนะ โอ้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 ลำบาก
Let's play!
เดี๋ยวพี่จะเฝ้าบ้านนะเพราะพี่บุกไปก็ไม่ช่วยหรอก นี่นะฟาดแม่งเลย
Konnichiwa!
ฟาด ฟาด ฟาดเอา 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 ฟาด เฮ้ยชิบ แน่ ไม่รอดหรอกเราอะ
Mister Bat says hi.
ฟาดเอาอย่างเดียวเลย มาดิเออไม่รอด
Bye-bye.
โอ้ยพี่ฟาดคนเดียวตั้งยี่สิบเก้าเลยเหรอ เฮ้ยลุง เกินไปนะลุง มันเกินไปทาร่ามันเกินไปเออไม่รอด เฮ้ยบ้านอะไม่กันบ้านกันเหรอ เฮ้ยกันบ้านหน่อยดิ
Brilliant, Phoebe!
ชิบกาย ยา ไอ้บ้าเอ้ย คือมาหันไปยิงบ้านแล้วไม่ยิงพี่อ่ะ ดูดิ คนเรามันชั่ว คนเรามันชั่วช้ามากเลยไอ้หุ่นยนต์เงี้ย
Tough as nails, hard as a rock.
โอ้ พี่เกลียดการเป็น หัวหน้าห้อง <laughs> เออ หัวหน้าห้องต้องแบกอ้อยเชี่ย ปาก
Sayonara!
ชิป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 ฮิวฮิวฮิว ฮิวทัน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  นี่นะนี่ มาดิมา มา โอ้ฟัก อ้าไม่รอด โอ้เพื่อนใช้ skill heal เลือด
Batter up!
พี่ฟาดไปได้แค่สองเปอร์เซ็นต์เองอะไม่เหมือนรอบที่แล้วเลยฟาดได้ตั้งเยอะ อย่า เม ดอกูตาย
Bye-bye.
ข้าขออัญเชิญลูกศิษย์ของข้า เป่าวุ้นจิ้น
Mister Bat wants to play.
ลูกศิษย์ของข้า
Mister Bat
เป่าวุ้นจิ้น
You made a big mistake.
ข้าขออัญเชิญ ลูกศิษย์ของข้ามีนามว่าเปาวุ้นจิ้น
Bubble trouble!
ข้าขออัญเชิญลูกศิษย์ของข้าที่มีนามว่าเปาวุ้นจิ้น
Phoebe, bye-bye.
เออตาย ลูกศิษย์ของข้ามีนามว่าเปาวุ้นจิ้น
I'm a cool cat.
ลูกศิษย์ของข้ามีนามว่าเปาวุ้นจิ้น
Watch it, nerd!
มาดูกันว่าใครจะทำว่าทำแต้มได้ อุ้ยเชี่ย เฮ้ยบ้านมันทำไม ลดน้อยจังเลยอ่ะ
Can't touch this!
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่นี่ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ไอ้ชิบ อ้า ไม่เอ้ยระเบิดลูกมาเริ่มเลย โหเขาไม่ใช่น้องหมีแพ้อีกแล้วนะ โอ้โดนลดแล้วอ่ะ
Let's go get him.
ไม่ใช่น้องหมีเอาแพงแล้วเหรอ <laughs> ไม่ใช่นะ อุ้ย ช่วงนี้ลีแห่งพลังจะยี่สิบนาที ไม่ก็ยี่สิบห้านาที ไม่ก็สามสิบนาทีนะครับ มาครับ เราอยู่ในราคาหัวกันอีกแล้วล่ะ โอ้ย พี่ต้องใช้ตัวอะไรดีอะ พี่อยากใช้ตัวใหม่ๆมั่งอะ พี่ว่านะ ตัวที่พี่ควรจะใช้อะ คือตัวเนี้ย แต่มันพลังสามอะ คิดดูดิ แต่มันไกลอะ อู้ ขอโทษครับพี่ เออ ขอโทษครับ ผมขอโทษ ผมไม่ใช้แล้ว ปีเปอร์อะ พอดีมีเพื่อนอะใช้ปีเปอร์เลเวลสิบ มาครับ น้องหมีนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นขวนรัวนะครับ แล้วก็ เออ ใช้โล่ก่อน เดี๋ยวดูก่อนครับว่าฝั่งนู้นจะมีตัวระยะใกล้ไหม เอ ดี เค เก้าเก้าเก้าบวก <laughs> แล้วก็คิงฝั่งนู้นอะ ลีน่าเหรอ มาครับ อ๋อ โหไกลอะ แต่ละตัวไกลมากเลยอะ แล้วคือสไปซ์ตีแรง อีกหนึ่งตัวก็กันพวก อีกหนึ่งตัวก็ตีติดพิษอะ ลีน่า ลีน่า โอ้โห พี่เชื่อแล้วครับว่าพี่ต้องเล่นน้องหมีสายแทงครับ <laughs> เพราะว่าถ้าพี่เล่นสายตี มันจะแบบ มันจะเข้าใกล้ศัตรูไม่ได้เลยอะ <sighs> ทุกคนต้องเข้าใจนะ ไม่งั้นพี่จะเข้าใกล้ศัตรูไม่มีวันได้นะครับ อุ้ย ทุกคนในทีมนี่มี skill กันหมดเลยเนี่ย โอ้ย ต้องเจอ skill พระเอก ไปแล้ว skill เลยล่ะ ไม่มี อ้า กูตายแล้วล่ะ เออ กูตาย เออ ไอ้เอ้ยคาถาอัญเชิญ น้องหมีอัญเชิญเราตายยังอะ น่าจะตายแล้วล่ะ โอ้ย กวนจังเลยไอเนี่ย พี่ฆ่าฝั่งนู้นนะครับ เราได้สี่ดาวแต่ฝั่งนู้นก็ฆ่าพี่ ฝั่งนู้นได้สามดาว คุ้มอะ คุ้มเวอร์ เฮ้อคุ้ม คุ้มเวอร์ อ้า รอดรอดรอด โอ้ รอดได้ไงวะเนี่ย ว้า โอ้ จะอัญเชิญอยู่แล้ว เรามีคาถาอัญเชิญนะครับ คาถาอัญเชิญน้องหมีแหละ คาถาอัญเชิญ ยาเรยาเร นี่คือคาถาอัญเชิญของข้า เออน้องหมีตายอ่ะ เฮ้ยพีเพอร์ด้วยเหรอ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เยอะไป เยอะไป
Try some snake oil.
แอคตัก <laughs> พูดให้พูดให้ อ้าแพ้แล้วจบละ โอ้ยมันมีความหวังไหมเนี่ย ในความสิ้นหวังมักจะไม่มีความหวัง <laughs> เออ โอ้ทำไมเพื่อนที่มันใช้ไพเพอร์แม่งไม่ยิงอะ เหมือนมันแบบหลบหลบหลบอะ ฮ่าเอาไงดีเอ่ย